สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามาเป็นแบบอาหารจานเดียวเนาะ เราจะทำเป็นบะหมี่หมูตุ๋นค่ะ บะหมี่หมูตุ๋นทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ กินได้ทุกเพศทุกวัยเลย เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ สำหรับวัตถุดิบนะคะ ก็จะมีซี่โครงหมูค่ะ วันนี้เราทำค่อนข้างเยอะก็ใช้ทั้งหมด หนึ่งกิโลนะคะ มีสามเกลอค่ะ ในสามเกลอเนี้ยก็จะมีรากผักชีสามรากกระเทียมจีนหรือไทยก็ได้นะคะ ถ้ากระเทียมไทยก็ประมาณหัวหนึ่ง กระเทียมจีนเนี่ยเราใช้ประมาณหกกลีบนะคะ แล้วก็พริกไทยดำเม็ดเราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ชอบเผ็ดร้อนมากกว่านี้ก็เป็นช้อนโต๊ะหนึ่งเลยก็ได้นะ เอามาโขลกรวมกันก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ มีเครื่องตุ๋นค่ะ เครื่องตุ๋นเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยนะ บอกเขาว่าเอาเครื่องตุ๋นหนึ่งชุด ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราใช้หนึ่งชุดนะ มีซอสหอยค่ะ ใช้ทั้งหมดห้าช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าถ้าใครชอบหวานสามารถปรุงเพิ่มได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ก็นอกจากนี้ก็จะมีพวกบะหมี่แล้วก็ผักนะคะ ผักเนี่ยเพื่อนๆจะใช้ผักอะไรก็ได้ บางคนใช้ถั่วงอก บางคนใช้ผักบุ้ง บางคนใช้กวางตุ้ง หรืออย่างเราวันนี้เราจะใช้เป็นผักคะน้านะคะ เอามาล้างแล้วก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตัวเส้นจะใช้แบบไหนก็ได้ หมี่เหลือง หมี่หยก หรือว่าเส้นอย่างที่เราใช้นี่เป็นเส้นบะหมี่แบบเส้นใหญ่นะคะ เป็นเส้นแบบคล้ายๆยากิโซบะประมาณนั้นนะคะ ก็วัตถุดิบของเราก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการตั้งกระทะนะคะ ใช้ไฟปานกลาง แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่สามเกลอที่เราโขลกเอาไว้นะคะ ลงไปผัดเลย ผัดจนสามเกลอเริ่มเริ่มร้อนๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องตุ๋นลงไป แล้วก็ผัดนะคะ ให้ทุกอย่างเนี่ยมันส่งกลิ่นหอมเลยนะ พอเราผัดจนทุกอย่างเนี่ยหอมมากๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ซี่โครงหมูลงไป แล้วก็ผัดนะคะ ให้เขาเข้ากันนะ ผัดมาสักแป๊บนะคะ เขาก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีที่มันตอนแรกเป็นสีเนื้อแดงๆเนาะ ตอนนี้เป็นสีเริ่มขาวๆเทาๆแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสค่ะ จะมีซอสหอยนะ ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยเราจะยังไม่ใส่นะคะ ค่อยใส่ทีหลังนะ เราใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปนะคะ เราก็ผัดให้เขาเข้ากันเลยค่ะ ผัดจนเครื่องปรุงรสทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวซี่โครงของเราเนี่ยไปใส่หม้อที่เราจะใช้ตุ๋นกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไป อันนี้เป็นน้ำที่เราใช้ล้างกระทะที่เราผัดนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยนะคะ เราก็จะใส่ลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็คนให้เขาเข้ากันนะ ทีนี้เนี่ยเราจะตั้งไฟด้วยไฟปานกลางค่ะ พอน้ำซุปเดือดเนี่ยนะคะ เราก็จะลดไฟลงให้เหลือเป็นไฟอ่อนนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็ช้อนฟองที่มันลอยฟอดขึ้นมาแบบนี้ออกไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเราช้อนฟองเสร็จเดี๋ยวเราค่อยปิดฝาตุ๋นนะคะ ตอนนี้นะคะเราช้อนฟองออกเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะปิดฝาแล้วก็ตุ๋นเอาไว้นะคะ จนกว่าตัวน้ำเนี่ยจะงวดลงแล้วก็จนกว่าตัวซี่โครงของเราเนี่ยจะเปื่อยนะคะ ซึ่งการใช้เวลาเนี่ยมันก็แตกต่างกันออกไป เราก็ต้องคอยสังเกตดูนะคะว่าซี่โครงของเราเปื่อยหรือยัง ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังตุ๋นเนี่ยนะเพื่อนๆก็คอยหมั่นมาเช็คเขาบ้างนะคะ สักครึ่งชั่วโมงมาคอยคนทีนึงก็ได้นะ เผื่อว่าบางทีแบบพวกเครื่องสามเกลอเครื่องต่างๆเนี่ยเขานอนก้นเดี๋ยวมันจะไหม้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ตุ๋นเขามาประมาณ ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าๆได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ คนดูว่าตัวซี่โครงของเราเนี่ยเขา เริ่มจะเปื่อยหรือยังนะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูว่าน้ำเนี่ยจะยังเยอะอยู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราใส่ลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะคะ เพราะเราอยากจะตุ๋นตัวซี่โครงของเราเนี่ยให้เขาเปื่อยมากๆ ทีนี้เนี่ยตัวบะหมี่หมูตุ๋นหรือว่าบะหมี่หมูอบเนี่ยมันจะต้องกินแบบน้ำที่ค่อนข้างข้นนิดนึงน้ำคลุกคลิกนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราก็จะเปิดฝาหม้อแล้วก็เร่งไฟขึ้นนะคะ ให้เป็นไฟปานกลางค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยซี่โครงของเราเนี่ยเขาก็เริ่มจะมีความเปื่อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราเร่งไฟขึ้นเป็นไฟกลางเรียบร้อยแล้วเราก็จะตั้งไฟแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าน้ำเนี่ยเขาจะงวดลงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เปิดฝาตุ๋นต่อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำเขาก็จะมีความงวดลงแล้วก็มีความแบบเข้มข้นขึ้นนะคะ คือน้ำจะไม่ได้ใสมากเหมือนตอนแรกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้หมูของเราเปื่อยมากๆแล้ว สุดท้ายนะคะ เราค่อยใส่ตัวน้ำผึ้งลงไปนะ ใส่น้ำผึ้งลงไปแล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันนะคะ คนเบามือนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหมูเปื่อยแล้วนะ พอเราคนจนน้ำผึ้งเนี่ยเขาละลายเข้ากันดีกับตัว หมูตุ๋นของเราแล้วเนี่ย เราก็จะชิมรสชาติ ขาดเหลืออะไรเติมได้เลยนะเพื่อนๆ เพราะว่ารสชาติที่เราให้ไปมันไม่ได้เข้มข้นมากขนาดนั้น คือมันจะมีแบบบางคนที่เขากินแบบรสชาติน้ำซุปเนี่ยให้มันอ่อนหน่อยแล้วค่อยไปปรุงเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยให้รสชาติกลางๆไปนะ ถ้าให้รสจัดเลยเดี๋ยวคนที่กินรสจืดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าสูตรนี้มันเกินไปนะคะ มันจัดเกินไปนะ ส่วนคนที่ กินรสจัดเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะอ่อนไปนิดนึงก็เติมได้นะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรา ชิมรสชาติแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราปรุงเพิ่มก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ปรุงรสชาติจนเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะปิดไฟนะคะ แล้วก็เอาเขาไปจัดเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ พอเราจัดเสิร์ฟนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มีเส้น มีผักลวกนะคะ เป็นคะน้าลวก แล้วก็มีหมูตุ๋น น้ำของหมูตุ๋นเนี่ยเราก็ใส่ลงไปให้เป็นน้ำคลุกคลิกนะคะ เอาไว้คลุกกับเส้นรับประทานเข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งมันอร่อยมาก ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำรับประทานดูทำไม่ยากนะคะ ใช้เวลาในการตุ๋นหมูนิดหน่อย เครื่องอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ มีแค่เส้นกับผักเท่านั้นเองนะ ใครอยากจะเติมลูกชิ้น เติมเห็ดหอม เติมผักต่างๆก็ได้เลยตามสะดวกนะคะ เราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย ถ้ามีอะไรอยากจะติชมแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ